สวัสดีครับ、えー、吉田康です。えー、明けましておめでとうございます。えー、来年はぜひあのスタンドには足を運んでください。あの私たちが、えー、一生懸命、えー、プレーする姿をぜひ見てください。よろしくお願いします。来年も頑張ります。よろしくお願いします。
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมผมบีชยวัฒน์ศรีนาวงศ์นะครับอ่าผมก็ขออวยพรให้แฟนบอลสมุทรปราการทุกคนนะครับมีความสุขในวันปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้ตลอดปีนะครับผมใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับกลับมาก็ขอให้เอ่อมาเชียร์ทีมสมุทรปราการของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเท่ห์เจริญศักดิ์วงศ์กรครับนักฟุตบอลสโมสรสมุทรปราการซิตี้ครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ แฟนบอลชาวสมุทรปราการนะครับ มีความสุขกับปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็ ใครคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะขับขี่พาครอบครัวไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ขอให้ไปด้วยดีในในปีหน้านะครับ แล้วก็ เลขสองก็มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ทีมสมุทรปราการของเรา แล้วก็เข้ามาเชียร์ในสนามกันเยอะๆนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมแซมกิตติพงษ์แสนสนิทนะครับ
ผมเบนซ์ศุภวัฒน์ โยคะกุลครับ
ก็ปีใหม่นี้ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
หลังปีใหม่นี้เปิดเลขสองเข้ามาเชียร์พวกเรากันเยอะนะครับ